เจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่บอกพี่เราเอง
นี
ผมจำได้ว่าพิธีกรก็หน้าตาเดิมคนเดิมใช่ไหมฮะ
่
สวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
สวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
คือถ้าถ้าถ้าตอบว่าไม่สวยเหมือนเดิมนี่จะเป็นยังไงฮะ
ก็โดนไมค์เลยทีเดียวทีนี้
โอ้
นี่
อ่ะโอเคโทษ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 อ่ะโอเคเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
กลับก็ได้ ครับ
เหนื่อยไหม
อืมไม่ครับสนุกสนาน
ไม่เหนื่อยจริงเหรอ
เห็นออกสเต็ปเยอะเป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่รุจ
ครับผม
โอ้
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ออกสเต็ปน้อยมากแล้วนะนะฮะถ้าเป็นคนอื่นนี่ในเวทีพังไปแล้ว
จริงเหรอ
นะครับใช่
ใช่แต่พี่แอบเห็นในคอนเสิร์ตเดอะสตอร์ก็เต้นนี่นา
ครับผม อืม
ใช่ไหม
ไหนพูดถึงมันครับ
ลืมมันไปเลย
มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
ลืม อยากเห็นอีกทีได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ ไม่ไม่ดีนะครับ
อยากดูไหมคะ
ไม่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 
จริงเหรอ
ครับเราเราเราผมว่าเราเข้าเรื่องของเมืองไทยประกันชีวิตดีกว่าครับเพราะวันนี้เรามาร่วมงานกับทางประกันชีวิตนะฮะ
ยืนยันคำเดิม อ่ะโอเค อ่ะได้เอาก่อนไปถึงเมืองไทยประกันชีวิตเดี๋ยวถามก่อนช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ผลงานตอนนี้เหรอฮะก็มีอัลบั้ม Star Voice
อ่าฮะ
ครับซึ่งเป็นอัลบั้มรวมของ The Star ทั้งเจ็ดคน
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงแฟนๆของ The Star เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ The Star ห้ากำลังมาแรงมาก
ถูกต้อง
นะครับ The Star หกกำลังกำลังมาอีกนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเราก็จะได้เห็นบูธของเมืองไทยประกันชีวิตไปตั้งอยู่หน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
The Star เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะแล้วจะลืมรถไหมเนี่ย
ใช่ ครับ
ลืมไหมคะ
ลืมไปแล้ว
ลืมไปเลย
ลืมไปแล้ว
อ่ะโอเค
ครับ
นะก็ตอนนี้วางแผนแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับก็ก็เป็นการรวมซิงเกิลของ The Star ทั้งเจ็ดคนนะครับก็
โอเค
น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นรวมรวมเพลงที่เพราะๆมาอยู่ด้วยกันครับ
นะ โอเคค่ะไม่ต้องบอกแล้วแถวนี้เขาซื้อกันหมดแล้วอะไรใช่ไหม
ยังยังบางคนยังไม่ซื้อผมดูหน้ารู้อยู่
จริงเหรอ
ซื้อแล้ว
ซื้อหรือยังคะ
นะครับซื้อหรือยังครับยัง
ซื้อแล้วเรียบร้อย
บางคนเงียบค่ะ
คือจริงๆแหละ
อ่า
เขาบอกว่าเขาไม่ซื้อแล้วอย่างนี้
ทำไมจ๊ะเขาน้อยใจแล้วโอ๊ยอย่าสิ
โหลดเอา ไม่เขาบอกถูกถูกกฎหมายครับดอกจันหนึ่งสองสาม
อ่า โอเคจ้ะ
อ่าฮะ
นะครับใช่
ได้จ้ะอ่ะโอเคคราวนี้มาเข้าเรื่องแล้ว
ครับเข้าเรื่อง
ใช่แล้วนะคะวันนี้ก็พี่รุจก็ให้เกียรติมาเนาะมอบกิจกรรมความสุขนะให้พวกของเรานี่เลยเรามีน้องหมีตัวน้อยนะจ๊ะจะให้พี่รุจเป็นคนแจกให้กติกาของเรามีไว้ง่ายเลยนะคะใครสามารถตอบคำถามที่อานาตอบได้นะคะรับไป
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
เลยหมีตัวน้อยจากมือของพี่รุจของเราเลยละกัน
อ่ะถามว่า
คำถามฟังดีๆเลยนะคะอยากจะถามว่า
โห
บริษัท
สุดยอด
ยัง
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตของเรานะจ๊ะมีสโลแกนว่าอะไรคะ
ครับ
โอ้โห
ใครดี
สโลแกน
ใครคะ
ประกันชีวิต บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
เอาขออีกหนึ่งรอบ
โอ้โห
ขออีกหนึ่งรอบใส่ไมค์ดังๆว่า
ขอเขาใส่ไมค์ขอใส่ไมค์
สโลแกนเมืองไทยประกันชีวิตมีอยู่ว่า
เมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ
เย้
โอ้โห ผม ผมผมชอบที่จำได้แม่นนะครับและเสียงเท่มาก
ใช่แล้ว
เสียงใหญ่มาก
นะฮะ
แอบแซวน้องเขา
ถูก
อ่ะโอเค
ไม่ไม่เป็นกันชีวิตนะ นะครับ
แอบแซว
น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
ดูเขา อ่ะมอบเลยค่ะ
อ่านี่ครับขอบคุณมากครับ
อ่า
นี่
เราสวเริ่มอิจฉานะคะ
โอ้ยเขาไม่อิจฉาหรอก
เอาละ
นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า
ได้เยอะแล้ว
ตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเขาซื้อมาให้เราแล้วให้เรามอบเขาอีกที
โอเคโอเค
ล้อเล่น
โอเคค่ะแล้ว
นะครับ
อ่ะนะคะก็วันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วให้เกียรติเป็นการแสดงของเรา
ก็
ครับ
ก็อยากจะถามพี่รุจค่ะเกี่ยวกับการพาเอ่อมุมมองของพี่รุจเนี่ยในการทำ
ค่ะ
ครับผม
ประกันชีวิตเนี่ยพี่รุจมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ก็ตะกี้นี้จริงๆแล้วพูดไปแล้วนิดนึงนะครับก็อยากจะบอกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราเรามองหาเส้นทางนะครับหรือว่ามองหา
อ่ะ
ช่องทางในการที่เราจะออมเงิน
ค่ะ
นะครับบางทีในในปัจจุบันเนี่ยมันมีมันมีหลากหลายวิธีการไม่ว่าจะเป็นการการลงทุน
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับหรือว่าการออมเงินในทางธนาคารทั่วๆไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันถ้าลงทุนก็มีความเสี่ยงจริงไหม
ถูก
การออมก็ผลตอบรับก็ไม่ค่อยมี
น้อยอ่ะ
ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการออมโดยการซื้อประกันก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนหันมาสนใจเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับนอกจากจะช่วยเรื่องของการที่เราได้ออมเงินแล้วนะครับและยังสามารถที่จะช่วยเหลือเราเวลาที่เราเจ็บป่วยได้ด้วย
ค่ะ ถูกต้องเป็นหลักประกันชีวิตที่มั่นคงเนาะ
นะครับ ใช่อีกอย่างนึงสำคัญมากคือ
อะไรจ๊ะ
สามารถที่จะ
ลดหย่อน
ภาษีได้ด้วยเออสำคัญมาก
ถูกต้อง หูใจตรงกันเลยเนี่ยดูสิ
ถูก
ต้องเป็นเนื้องอกกันแน่
ไม่ใช่ครับเนื้อคู่
จบกัน
ต้องเป็นพี่บอยพีชเมเกอร์ด้วย
โอโอเค
ครับ
เนาะก็ เป็นสิ่งที่ดีว่างั้นเถอะในส่วนของการประกัน
ใช่ ก็จะฝากให้แฟนเดอะสตาร์นิดนึงนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ยิ่งเฉพาะแฟนคลับเดอะสตาร์นะฮะสำคัญมาก
ค่ะ ทำไมคะ ค่ะ
ทำไม
นะครับ
ต้องเดินสายตามนักร้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะครับคือนักร้องเนี่ยไปเครื่องบินนะฮะแต่คนที่ตามไปนะนั่งรถตู้ไป
ค่ะ ค่ะ รถตู้ ใช่ไหม
อันตรายกว่าเยอะ
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นทำประกันไว้ก็ดี <laughs>
ต้องทำที่ไหนคะต้องทำที่ไหนคะ
เมืองไทยประกันชีวิตครับผม
ถูกต้องปรบมือให้หน่อย ได้ยินแล้วรีบซื้อเลยนะคะคุณพี่คะตามรถบ่อยๆมีความเสี่ยงสูงมาก
ครับนี่ครับ คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลนะครับว่าข้อมูลของ
ค่ะ จ้าถูก
อ่าฮะ
เมืองไทยประกัน
การ
มีอะไร
ชีวิต
ทำประกัน
บ้าง
อืม
เป็นยังไงบ้างนะครับเดินไปเลยครับเดินไปตรงนี้
ถูกต้อง
ที่ไหนคะที่ไหนคะ
นะครับแล้วเลี้ยวขวานะครับจะเห็นอะไรสีชมพูชมพูนะครับตรงนั้นแหละฮะ
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เรามี
เข้าไปสอบถามได้
Delivery ค่ะถึงที่เลย ตัวแทนรออยู่ตรงนี้ใครสนใจสอบถามได้เลยตรงนี้
ใช่
อ่
ครับ
ดีมาก
า
ผมแปลกใจอย่างหนึ่งเขาบอกว่า
ทำไมคะ
ว่า
เขาบอกว่าเนี่ย
หมดเวลา
คนที่ทำงานให้กับ
รอนานมาก
คือไม่ใช่ต้องบอกว่าพี่ๆหลายๆคนที่ที่ทำงานอยู่ตรงอยู่ที่เมืองไทยประกันชีวิตต้องบอกว่าหน้าตาดีนะ
จ้ะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมทำไมต้องทำไมต้องทำไมต้องมองพี่แล้วบอกหน้าตาดีไม่เข้าใจ
เขาเลือกเขาเลือก คือผมจะบอกผมจะบอกว่ายกเว้นบนเวทีสองคนนี้เท่านั้นเอง
รู้คิดอะไรกับพี่หรือเปล่า
โอเค งอนกันเลยดีกว่างอนกันเลยดีกว่า
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ใจร้ายอ่ะดูดิ
นะครับล้อเล่นล้อเล่นคือต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้หลายๆคนเลือกที่จะเดินเข้าไปด้วยนะ
ใช่ไหม เป็นเป็นสิ่งดึงดูดใช่ไหมคะ
ดึงดูดดึงดูดครับแต่ว่าพี่สองคนอย่าไปอยู่ใกล้ๆขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไม่มีคนเข้า
ทำไมคะ โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ทำไมรู้เป็นคนแบบนี้ รู้บอกว่ารักนะแต่ไม่กล้าแสดงออกมานี่ก่อนเดี๋ยว ไม่หักค่าตัวนะเดี๋ยวหักค่าตัวอ่ะโอเคยังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องรุจพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปวันนี้คุณทางการชีวิตเนี่ยไม่เพียงแค่ในเรื่องของการประกันรุจเรามี
ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
ค่ะ
เรื่องของการลงทุนด้วย
ใช่แล้ว
อืม
จริงๆนะใครที่
ครับ
อย่างงานนี้
เช่นเช่นยังไงครับ
สนใจ มีโครงการพิเศษค่ะ
อย่างงานนี้ค่ะใช่แล้วนะคะโครงการที่มีชื่อว่าเมืองไทยยูนิตลิง
อ่
อ่า
โครงการนี้ก็สามารถนะคะลงทุนได้ถึงเจ็ดกองทุนเลยทีเดียว
า
ค่ะ
ซึ่งผลตอบแทนและกำไรที่ได้เนี่ยสูงมาก
ครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้ใครที่เป็นนักลงทุนนะคะรับรองเลยว่าเหมาะกับคุณอย่างแน่นอน
จริงๆจริงๆผมว่าหลายๆคนที่มาในงานนี้เนี่ยน่าจะสนใจเรื่องการลงทุนอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าชื่องานก็บอกแล้วนะครับว่า Set in the City นะครับ
เอ๊ะ ใช่แล้ว
อย่าอย่าไปคิดถึงชื่อหนังนะครับ ไม่ดีนะครับ
คิดใช่ไหมเนี่ย
คิดครับคิดมาก่อนแล้วไง
โอ้
<laughs> ก็ถ้าหากว่าใครสนใจจะลงทุนนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับใช่ก็สนใจก็มาช่วยกันลงทุนได้นะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ที่เมืองไทยประกันชีวิตด้วยเออ
ถูกต้องเมืองไทย
อ่า
มีครบที่คุณต้องการว่าอย่างนั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นการประกันความคุ้มครองแล้วรวมไปถึงการลงทุนด้วยใครที่เป็นคนหัวคิดทันสมัยและเป็นคนฉลาดเลือกต้องเลือกเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
อ่านะคะตอนนี้ก็เนาะน้องรุจหรือว่าพี่รุจของเราก็เหนื่อยแล้วเนาะอยากจะไปพักผ่อน
ครับผม
เหนื่อยไหมคะ
นะคะ
ไม่ฮะจริงๆให้ร้องอีกสิบเพลงก็ได้
ไม่เหนื่อยงั้นเดี๋ยวเราคุยกันต่อเลยถึงประมาณตีหนึ่ง
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ดีไหมคะ เห็นไหมแฟนคลับเขาสู้ตาย
ครับแต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณทางเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับที่ให้โอกาสรุจได้มาเจอกับแฟนๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะปีที่แล้วมาแล้วปีนี้มาแล้วหวังว่าจริงๆปีหน้าจะได้มาอีก
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ อืมรีบตอบเลยนะ
นะครับ
มาไหมคะต้องถามพี่เขานะคะ
ไม่เอา ไม่แต่เดี๋ยวปีหน้าก็จะไปเดอะสตาร์หกแทนแล้วไงเราก็
ใช่ ถามแบบนั้นค่ะ
ไม่รู้ลืมไปยัง ครับ
ไม่ไปไม่ไป
นี่ข้างล่างนี่ไม่ลืมเลยนะเดี๋ยวเจอใหม่มาเดือดตาหก
ขอบคุณมากครับ อ่ะ เฮ้ย
จบข่าว
กลุ่มกลุ่มนี้กลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ไม่ลืมไม่ลืมใช่ไหมคะ รักหนักแน่น
มีโอกาสนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
มีโอกาสอะไร
มีโอกาสที่จะมั่นคงมาก
อ่าต้องต้องมั่นคงนะเหมือนเมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่เรามีการดูแลที่มั่นคงและก็ยั่งยืนมากๆเลยเอาวันนี้ขอบคุณคุณรุจ
ๆใช่ ถูกต้องครับ
ดัชการมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยเชิญน้องไปพักผ่อนก่อนเนาะเอาล่ะนะคะช่วงนี้ของรางวัลของเราก็หมดแล้วนะคะแต่ว่าอย่าลืมค่ะงานนี้ยังไม่จบเหลือเวลาอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่งเนาะนะ
ใช่แล้วนะคะอีกเวลาอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะมาพบกับข้อมูลดีๆนะคะรวมไปถึงโครงการดีๆที่คุณของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะด้านหน้าเลยเลี้ยวทางขวามืออย่างที่พี่รุจบอกนะคะสีชมพูบานเย็นตั้งเด่นเป็นสง่ารอคุณอยู่แล้วเรียบร้อยค่ะ
จ้ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับในงานนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่แล้วนะคะใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตหรือว่าจะเป็นการลงทุนรวมไปถึงค่ะสินเชื่อต่างๆด้วยวันนี้เมืองไทยประกันชีวิตก็มีบริการเนาะก็สามารถเดินเข้าไปพูด
ใช่แล้ว